ตลอดทั้งคลิปนี้จะมีลายน้ำแปะอยู่กลางจอนะครับผมว่าสตรีมทุกวันที่นี่ ก็ต้องขออภัยจริงๆครับผมเพราะว่าณขณะที่เล่นกูก็ไม่รู้ว่ามันจะกลายเป็นคลิปได้เหมือนกันนะแม่ในสตรีมทำขนาดนี้เนี่ยต้องไปดูกันหน่อยละมั้งเพราะฉะนั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะจ๊ะ
rik time
เฮ้ยเราเราเราเอาเดอียกตี้ไหม
อ่ะได้ อืมก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมมีสตรีมทุกวันที่ Nimo TV นะครับเริ่มตั้งแต่เวลาสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมผมจะสตรีมเกม Roblox Roblox และก็ Roblox นะครับผมอย่าลืมเข้าไปดูกันนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย เฮ้ยต้องเจ้าแม่กวนอิมรีมิกแล้วจังหวะนี้น่าจะเข้ากับศิลปะ
กับมือมือหันษา
<laughs> เหมือนสา
เฮ้ยเราเปิดโลกพร้อมกันไหมสี่ตัวแบบเป็นแปดเลยอ่ะ
เปิดมังกรนี่ลงสกอร์เนี่ย
เออเออเออ
เปิดมังกร
ต้องสกอร์เนี่ย
เดี๋ยวตัวสกอร์เออเนี่ยมามา
มังกรสี่ทิศสี่ทิศสี่ทิศรอบสี่ทิศรอบกูเปิดแล้วพุ่งไปเปิดทิศนู้น
อ่ะกูเปิดทางนี้
รอมันมาก่อน
โอ้
ยังโหด
กูเปิดข้างบนกูเปิดข้างบนแล้วกูเปิดแล้ว
เอาดิเอาไงเอายังไงเล่า
เอ อนี่มัน นี่มันฟิวเกตของกูไอ้สัส
กลางอาณาเขตว่ะ
ฮิวด้วยสัส
โอ้ยฮิวอ่ะอ๋อทีเราไม่มีฮิวกันตอนเนี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหมือนตอนนั้นเลยอ่ะไอ้เหี้ยที่ได้ฮิวตลอดอ่ะ
เออ เฮียยังโหด
ไอ้เหี้ยโหดจัด
เอ้ยเอาดิมึง
เฮียไตเฮียไตเฮียแตก
เอ้ยแตกแล้ว
เอ้ยสวยเอาดิเอาดิเฮียมึงฮิวไงก็สู้ไม่ได้อะ
เออไอ้สัสระเบิดอ่ะ
มึงดูนกมึงดูนก
ไอ้เหี้ยฮิวแตก
กูชาร์จกูชาร์จมังกรรอแล้วกูชาร์จมังกรรอแล้ว
คือเช้ามาก่อนดิ
สโกมาแล้วสโกมาแล้ว
ไม่น่าทันไม่น่าทันกว่าจะไปกัน
ไม่นานมันเกิดนู่น นกเต็มแมป
นี่สงสารน่ะ
ชิคโคตรเฮีย
เปิดตรงไหนเปิดตรงไหนเราสู้ตรงนั้นไปกูเปิดละ
เออเดี๋ยวต้องเกาะกันเนี่ย
เออ
นี่สงสารเลยสัส
โอ้โห
ไอ้เหี้ยโอ้ตายแล้วอ่ะ
ยู ยังไม่ได้เลยสัตว์โคตรโหดเฮีย
ทำไมวะทำไมวะ
โหดมากอ่ะ มัน
เฮ้ยตกไม่ตายแล้ว
เออ
ตาย
ขี้โกงมากอ่ะโอ้โหแบบอื้อหือเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยดูดิ โอ้โหตายแล้วอ่ะดูดิเรายังไม่ตายเลยอ่ะเพื่อน
เรื่องกูยังไม่ล้นเลยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยสกอร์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 มาตรงกลางสกอร์ตรงกลางรู้รู้
มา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 เอ้ยกูจะตายคนแรกไม่ได้นะเว้ยเอ้ยสโกฮิวไปกูจะตายแล้ว
ได้ได้สกอร์แล้ว
อันติกูได้ละอัน
โอ้ย
เปิดตามเหรอ
ติกูได้ละ
ได้ป้องกันไอ้สัตว์ กูดีแล้ว
กูชาร์จมังกรรอแล้ว
เฮ้ยช้ามังกรช้าโอ้ยใครจะเปิดอ่ะ
เอ้
อ้าวกูโดนด้วยเหรอ
ย
เอ้า
โอ้ย เจ๊กูตายสัตว์ไมเคิลเบย์สัตว์จังหวะนี้อย่างแย่
กูว่าพวกแม่งต้องเอาไปใช้แน่เลยไอ้เหี้ย
เอ้ยยี่แม่งโกงจริงโหดจัด
ตายไปซะไอ้สัตว์
นี่จะชนะแล้วว่ะ
ง่ายๆเลย
นี่จะชนะเฮ้ยมันสกอร์สกอร์บ้านมันเพื่อนมันโยนเกมแล้วอ่ะมันโยนเกมแล้วเพื่อนไม่เล่นแล้วเนี่ย
เออ ใช่เหรอ
เนี่ยไอ้ตู่เนี่ยไม่เล่นแต่มึงดูอยู่ที่บ้านเนี่ยคือไปอยู่เนี่ย
เฮ้ยกูจะเปิดระเบิดแล้วนะมา
เออเปิดเลยเปิดเลยเอาเฮียคาก่อน
เอาไอ้สัตว์ดูสกอร์คิว
โอ้
โอ้ยอีกรอบนี้อีกรอบนี้จะชนะแบบนี้ไม่ได้นะคือชนะขาดเลยอะ
ตูมตามตูมตามเลยเมื่อกี้
เออกูบอกข้างบน
โอ้ยเราได้เราได้สูตรประจำแล้วอะ
เออว่ะเออว่ะอุ้ยเก็บแรงนี่ไงเก็บแรงก็ใช้เนี่ยไอ้สัตว์
โคตรโหดเลยอีกรอบครับชนะเหรอชนะนี่ขาดด้วยกูตายคนเดียวเมื่อกี้กูเห็นนะเหี้ยมังกรเอ้ยนกบินตามหกตัวกูสงสารเลยอะ
เออไอ้สัตว์ นั่นแรงด้วยนะเว้ย
อ้าวอ่ะมึงจะรู้จักความที่แท้จริง
เอาว่ะ แล้วก็ ดูแล้วก็ไอ้สัตว์
มาเว้ยมาเว้ย
โหแล้วเปิดเลยเปิดเลย
ไปเลยเหรอ
เออเปิดเลยเปิดเลยสี่ตัวแล้วเราก็ตีกันตรงเนี้ย
มามึงไม่ต้องเอา มึงไม่ต้องเอา มึง
เออ
มึงไม่ต้องเอาหรอ
เขาบอกเขาบอกเขาบอก
ไอ้เหี้ยก็โหลดไอ้สัตว์
มึงไม่ต้องเอา เออนี่เหี้ยทำไมอ่ะ
เออ
เกือบตะกู
โอ้ยไอ้เหี้ยมีมังกรไม้ว่ะไอ้สัตว์
เออไม่มันมีมังกรม้ามาสู้อ่ะ
โอ้ดูมังกรเราเฮ้ยเราต้องอยู่ใกล้มังกรไว้เราต้องอยู่ใกล้มังกรไว้
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยจะแตกโอ้ย
เราแยกหมู่กับเราตายนะเพื่อนกูบอกแค่นี้แหละเฮ้ยมันมี skill เดียวกับกูไอ้สัตว์
เอออย่าอย่าแยกอย่าแยก อะไรวะเฮ้ยจะแพ้แล้วเหรอ
เฮ้ยไม่นะ skill มาเลยปู้
แล้วสกอร์สกอร์วิ่งเร็วด้วย
เอ้ยเอาว่ะ
เปิดมังกรเปิดมังกร
ต้องเอาตัวเดียวกันนะเพื่อน
เออ
เอาใครก่อนเอาใครก่อนอยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ล่างเหรอ
เนี่ยเลือดน้อยเนี่ยเลือดน้อยอ่ะ
เลือดน้อยเลือดน้อยใส่เลนแตกแล้ว ได้ตายเอ้ยแม่งหลบมุมเออสวยเอาใครเอาใครเอาใคร
แตกแตก เนี่ยเนี่ยไอ้สายสายไอ้สายตีตีตีสายตี
ตัวไหนตัวไหนชื่อชื่อตัวไหน
เนี่ยเนี่ยข้างล่างตัวกูจะตายเร็วๆกูจะตาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สายแทงด้วยสายแทงก็จะตาย
เราเน้นบวกตรงกลางอ่ะกลางแมปไปที่โล่งๆอ่ะเราได้เปรียบหมอมึง
เออ
แล้วก็ฮิวไป
เออสวย
สวยสายแทงตาย
นายกบเออ
อุ้ยมีกบทั้งมังกรด้วย
โอ้โหแล้วกบต้องมังกรโยดจัด
เอ้ยกบโดดมาดิกบโดดมาตรงนี้
หมากวนตีแล้ว
เอากูแตก
กระบูม ไอ้ยังไม่โดนไอ้สัตว์โอ้มันไกลเกินหมามึง
ตาย เอ้ยเอาเรื่องอะไรเนี่ยสายแทงเนี่ยไอตัวเอฟอะ
เออตายแล้วนะน่าจะตายแล้ว
พวกมึงสแปมขี้ขวารัวๆเลยโคตรโหด
มามา
เฮียเล่นตัวโกยังจะเล่นเทคนิคโกอีกเหรอ
เออกูแตก
ซีทูโอ้ยแตกเฮ้ยสูสีได้ไงวะ
สกอร์
คือมันอะ
กูตีนะกูตีนะ
ไม่น่าโดนโดนปะ เฮ้ยโดนอยู่
ไม่โดน
ก็มาตรงกลาง
มันโดนปะ
อุ้ยไอไอตัวเอจะตายแล้วอยุธยาเหี้ยอะไรเนี่ยกู
มันจะตายหลายตัวเอ้ยคีรินคี
ตายเนี่ย
เฮ้ยกินนี่กินนี่
รินเฮ้ยไม่ใช่
เอาไม่ใช่
พันกรว่ะ
มึงมึงบอกเขาแล้วมึงโดนเองกันนะ
เออดิเฮียแม่งเลนอย่างกว้าง
ตายช่วยด้วยโอ้โหจะแพ้แล้ว
ชิบหายแล้ว
ตัวเลือดน้อยอยู่ข้างล่างเขาจะเออ
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเหลือตัวเดียวตัวเดียวจบแล้ว
สวย เอ้ยจบแล้วจบแล้ว
เอ้ย ก็จะสึกชนะได้เฮีย เฮ้ยเข้าแมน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 เอาดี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  ดีดีไปไปไป let's go let's go
เอ้ยเหรอ
ขอยับนี่
มา let's go ฆ่ามัน
ยับเอเนจีนี้ว่ะ
อีกูสู้
พูดอะไร
ไอ ฆ่ามันมา
ได้เดี๋ยวกลับไป
สี่มุมสี่มุมมาแล้วฉันอัญเชิญแล้ว เออมาไอ้สัตว์อย่าให้มันได้อย่าให้มันแพร่งพลายพวกนี้เนี่ยนี่แตกแตกไปหนึ่งไอ้สัตว์มา
ไปดิ แตกไปดิ
กำลังช่วยอยู่กำลังช่วยไปอยู่
ดิสัตว์มา มามึงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแน่นอน เพราะศิลปะน่ะมันคือระเบิดยังไงล่ะ
เออ
อืม
เอาให้ยับไอ้ตีเอาให้ยับเอา เอาให้ยับไอ้ต้นตีนเนี่ย
ไปสัตว์ เดี๋ยวเอ้ยเราเราบวกเราบวกตามจุดสโคดีกว่าเอ้ยมีเด็กดูดเด็กดูดเอ้ยมันเด็กดูดเพื่อนเรา มันดูดเพื่อนเรา
เอาไปเอาไป เพื่อนอยู่ข้างหลัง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 
เนี่ย
ไหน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 เฮ้ยไปเอาสโคไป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 ไป
อยู่ข้างหลัง ที่อยู่ที่อยู่ที่ ไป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 เร็วเร็วเร็ว
เดือดแบบต้มมาม่าเออว่ากูว่าจะแดกมาม่าพอดีไม่ต้องแดกแล้วเนี่ยนี่แหละเดือดของจริงไปเลยเรียกมาลูกซีทูดากอนโอ้ยโอ้คูดาว
เดือดฟ้า
โอ้กูเรา
คูดาว คูดาว มันอยู่ไหน ขออีกครับพี่ขออีกเอาไว้อีก มา มานี่มึงเหี้ยนกเต็มฟ้าจังหวะเนี้ย มามึงอยู่ไหนโอ้อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอน้องเอานี่ไว้เอาแตก
แตก
โอ้มันเจอของจริงเข้าไปน้อง
ดูมังกรเลยเหี้ยดูมังกร
หายหายไม่เอามาอีกพี่เอามาอีก
สกอร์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 
ไปสกอร์ไปสกอร์
ไปไปไปเฮ้ยเด็กมันดักรออย่างงี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันไม่ใช่แล้ว
เก็บนี่เก็บสกอร์ไว้เก็บสกอร์เลย
เออมีเด็กจะพุ่งมาอันนี้อะไรอ่ะ
โอ้ได้กบด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ได้กบด้วยมึงมาดิเฮียมาดิเฮ้ยเด็กมันอันตีสู้ว่ะเฮ้ย
เฮ้ยโดนโดนใบโดนใบโดนใบนะ
ไปละกูไปละไปละ
เฮ้ยมันจะฆ่ากูเพื่อนร่างแยกกูจะตาย
ไม่ได้เราจะไม่ให้เพื่อนเราตายเด็ดขาด
ฮะเราแยกตาย ไอ้เหี้ยแตกไอ้เหี้ยแตกไอ้เหี้ยแตก
เราต้องอยู่รวมเราต้องอยู่รวมกันมามันล่อตัวฮิวก่อนมา
กูแตก
สวยไอสัตว์ เออตัวฮิวตายแล้วอันตีกูเอากูตายก่อนอ่ากูจะอันตีแล้วไอ้ไอจะแตกแล้ว
เออตัวยูแตก โอ้ยไอ้คิรินไอ้สัตว์
เฮ้ยมันได้คิริน ไม่เพราะว่าศิลปะน่ะ
กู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 
มันคือระเบิด มากวนตีระยะประชิดมึงตายเปล่ามา โอ้โหไม่โดนแน่เงี้มันหนีผมมาครับแม่
เรียบร้อยดีไอ้โง่
อ้าวชนะไปดี
เอาอีกเอาอีกเอาอีก ไม่ได้ขึ้นแรงแน่วันนี้
เจอตีสุดโหด
เตะอีกเฮ้ยลิงเข้าน้ำดิ
ตีรุ่นสิบ กดไปเลยกดไปเลย
โอ้ยเจอพอดีเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยบอกไอ้เหี้ยตีเดิมปะเนี่ยโอ้ไม่มีแต่คนเดิมมัน
ลิก ไอ้ลิก เปลี่ยนไหม